ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับมีเหรียญมาให้ชมกันหนึ่งเหรียญครับ อันนี้เป็นเหรียญ แซ่ยิด 90 ปีนะครับ พระธรรมโสพล โกศลสิรินทโรนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือนะครับ 30 มิถุนายน 2537 นะครับ เหรียญนี้ 2557 นะครับ เหรียญนี้ออกปี 57 นะครับ วัดสุทธจินดา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหลังก็จะ ด้านหน้าจะมีรูปของหลวงพ่อนะครับ อันนี้ เป็นเหรียญพระของจังหวัดนครราชสีมานะครับ พระธรรมโสพลโกศลสิรินทโรนะครับ หรือ ชาวโคราชนะครับ จะเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นะครับ หลวงพ่อใหญ่วัดสุทธะนะครับ จะเป็นเหรียญแซ่ยึด 90 ปีนะครับ เดี๋ยวประวัติคร่าวๆนะครับ หลวงพ่อใหญ่เนี่ย หลวงพ่อใหญ่วัดสุทธะ นะครับ ก็ ท่านก็ นะครับเกิดประมาณ ปี 2467 นะครับ ก็อายุถึงท่านดำรง มีชีวิตอยู่ถึง 2563 นะครับ ก็ สิริอายุนี่ 96 ปีนะครับ พรรษานี่ 74 นะ เป็นพระ สายธรรมยุทธ์นะครับ วัดสุทธจินดานะครับ ก็เป็นพระ ที่ชาวโคราชนะครับ เขาให้ความเคารพนับถือนะครับ เป็นพระ นะครับที่มี ก็คือ มีอายุยืนยาวครับถึง 96 ปีนะมีพรรษาถึง 74 พรรษาครับ อันนี้เป็นเหรียญแซ่ยึด 90 ปีของท่านนะครับ หลวงพ่อใหญ่วัดสุทธะครับ